เป็นคนที่บ้าความถูกต้องนะคะเอ่อเหมือนกับเห็นอะไรไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ยอมไม่ได้นะคะ จนทำให้เราเป็นคนขี้โกรธนะคะ หรือบางทีก็ไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบคนไม่ตรงต่อเวลานะคะ จริงๆเนี่ยไม่ชอบในสิ่งแล้วก็ไม่ทำในสิ่งนั้นด้วย แต่ทีนี้มันก็รับไม่ได้เวลาที่ต้องเจอคนมาทำสิ่งที่เราไม่ชอบกับเรานะคะ เราจะต้องวางใจอย่างไร เราจะได้หายหงุดหงิด จะได้ไม่ต้องแบบยึดถืออะไรเงี้ยนะคะ ปรับใจอย่างไร
สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นตัวเรา เราก็ยึดไว้ทั้งหมดนะคะ ความรู้สึกว่าถูกต้องมันก็เป็นของเรา เราก็ยึดไว้ทั้งหมด จริงๆแล้วทุกคนมีอุปนิสัยต่างกัน มีจริต มี สิ่งที่สะสมมาต่างกัน ถ้าเราจะเข้าใจเหตุเหล่านี้ เราจะโอนอ่อนผ่อนตาม ไม่ใช่ว่าเป็นไปอย่างกับเขานะคะ แต่ว่าเราจะเข้าใจเขาแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็วางใจใหม่ ว่ามันไม่มีใครที่จะสามารถควบคุมให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจเรา เขาไม่เป็นอย่างใจเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะไปทุกข์ ไม่ใช่เรื่องของเราจะไปตั้งเงื่อนไขกำหนดกฎเกณฑ์ โลกมันจะต้องเป็นอย่างที่เราหวัง มันก็ไม่จริงนะคะ เพราะทุกคนสะสมเหตุปัจจัยในการเกิดมาต่างกัน จริตทุกคนไม่เหมือนกัน เขาเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของเขา แต่ใจเราต้องการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกข์ของเรา เพราะฉะนั้นคำว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวหนัก ถ้าเรายึดไว้ว่าอันนี้จะต้องเป็นอย่างใจเราเสมอ จะเป็นอย่างที่เราชอบ จะเป็นอย่างที่เราคิดว่าถูก นี่คือความเข้าใจที่ผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นการตั้งเงื่อนไข การตั้งเงื่อนไขในโลกนี้มันก็เป็นการวางใจที่ผิด เพราะว่ามันก็คือเราต้องรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตานะคะ มันควบคุมไม่ได้ มันไม่มีกฎตายตัว สิ่งที่เราคิดว่าถูก มันก็ไม่ มันไม่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนั้นจะถูกต้องเสมอไปในในความคิดของคนอื่น แล้วก็ในสิ่งที่ถ้าโลกเนี้ยเขาระบุว่าสิ่งนี้ถูกแล้วคนนั้นอยากทำอย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องของเขากรรมเขา เราก็ต้องวางใจว่ากรรมใครกรรมมันแบบนี้ด้วยนะคะ ก็อยากฝากให้ว่าถ้าเราไม่รู้จักวางใจยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นเขาสะสมมาอย่างนั้น เราจะเป็นทุกข์คนเดียวนะคะ เขาก็ไม่รู้เรื่องด้วย เขาปรับไม่ได้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นธุระของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางใจใหม่ ยอมรับให้ได้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราบังคับบัญชาได้ มีแต่ใจเราเท่านั้นที่เราจะพอควบคุมให้รู้จักยอมรับ รู้จักให้อภัย และรู้จักเมตตาผ่อนคลายลง แล้วก็วางใจใหม่นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ
ขอบคุณ ข้อคิดดีๆมากๆเลยนะคะ